สวัสดีและก็ทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งครับ กระผมจ่าเอกหนุ่มภูธร ขออนุญาตรายงานตัวกับพี่กับน้องเด้อนะครับ มื้อนี้นะครับ กระผมจ่าเอกหนุ่มภูธรนะครับ อยู่ที่อำเภอน้ำยืนนะครับ โรงโม่หินศิลาเอกนะครับ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง เดินทางมาตามหาน้องชายนะครับ น้องชายที่ขับรถ 10 ล้ออยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็พาพี่น้องมาเบิ่งโรงโม่นำนะครับ มาเบิ่งบ่อหินของโรงโม่หินศิลาเอกนะครับ ว่าอยู่ลึกส่ำใด การบืนบ่อขึ้นสิเป็นจั่งใดนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งรถ 10 ล้อบืนขึ้นมาพอดีนะครับ มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้ว เอา ฟูโซ่ ขึ้นได้บ่ได้นะครับ ขึ้นได้บ่ได้นะครับ โอ้ นี่ไกลอยู่เลือกนะครับ ติโต เบิ่งการใส่หินครับพี่น้อง เบิ่งการใส่หินนะครับ โพดโพเลย โอ้ คันเป็นรถผมนี่คือสิขึ้นบ่ได้ดอก <laughs> มื้อนี้มาเยี่ยม มาเยี่ยมนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ว่าอยู่โรงโม่นี่เราต้องแล่น ต้องมีความแฮงส่ำใดนะครับ จั่งสิสามารถขึ้นได้เนาะ นะครับ บ่ธรรมดานะครับ นี่คือบ่ได้แล่นทางหลวงเนาะ บ่ได้แล่นในทางสาธารณะ แล่นอยู่ในโรงเพิ่นนะครับ อยู่ในที่ของเพิ่นเอง เพิ่นก็ใส่หลายนะครับ ป๊าดติโต เต็มกล่องครับพี่น้อง จนพูน ถือว่าต้องมีโล่ครับ คันบ่มีโล่นี่ โอ้ บ่ไหวดอกจั่งซี้นะครับ โอ้ เป็นวิวที่งามครับพี่น้องครับ เอ้า บืนขึ้นมาค่อยๆ เด้ออ้ายเจ้า ตัวนี้เป็นบ่อหินนะครับ บ่อหินของโรงโม่เพิ่นนะครับ แต่ก่อนคือสิเป็นภูเขาแหม เห็นขุดไปจนเบิด <laughs> โอ้ ฟูโซ่ครับ ถือว่าแฮงนะครับ ถือว่าแฮง ว้าโถ ทางหลังก็มาอีก ขึ้นได้บ่ได้ อ้าว มีการหลบทางพุ้น ถือว่าสุดยอดครับ สุดยอด สุดยอด อันนี้ไซโลนะครับพี่น้อง ต้องเข้าใจว่าอันนี้คือการไซโลนะครับ คอยปล่อยไหลขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับ ปาด เบิ่งการใส่นะครับ ต้องยิงโล่ คอยเป่าขึ้น โล่คอยปล่อยไหลขึ้นนะครับ ดูนะ หินนี่เขาจะเอาไปเพื่อเข้าโรงโม่นะครับ เอา อีกคันหนึ่งนะครับ อีกคันหนึ่งกำลังขึ้นมานะครับ โอ้ย อันนี้ยกโอ้ยิงโลแล้วนะครับ ยิงโลแล้วนี่ เกือบมันยกล้อครับพี่น้อง อ๋อ นี่คือ บ่อหินนะครับบ่อหิน ผู้ใดที่บ่เคยได้เบิ่งนะครับพี่น้องผู้ใดที่บ่เคยเห็นว่าโรงโม่เขาสิมีบ่อหินมีหยังจังไดมื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับมาเยี่ยมยามถามข่าวน้องนุ่งแล้วก็มาเยี่ยมเบิ่งรถแมคโครนำนะครับแล้วก็มาเบิ่งชีวิตอยู่โรงโม่พร้อม เขาต้องบรรทุกหินส่ำใดจังซี่นะครับพี่น้องเอาพาพี่น้องมาเบิ่งมื้อนี้ล่ะได้ฮู้กันนะครับฝากพี่น้องติดตามนำแน่นะครับในช่องอุบลดั้มซิ่งเด้อนะครับกระผมใจนพทรคนบอกกับพี่กับน้องนะครับคนบอกคนจ๋าคือเก่านะครับพี่น้องอยู่ทางช่องอุบลดั้มซิ่งเฮานี่ล่ะนะครับมื้อนี้เอาสติกเกอร์มาให้น้องไส้นะครับถึงที่นะครับถึงโรงโม่นะครับเอา ว่ากันไปเดี๋ยวเพิ่นไปเที่ยวหินอยู่บ่ทันมานะครับพี่น้องเบิ่งคันนี้ซะก่อนนะครับป๊าดเดี๋ยวฟังเสียงนะพี่น้องเด้อ เห็นเต็มกล้องบ่ดังแห้งจังไดนะครับ โอ้ยเอา เอาเลยพี่น้องโคตรโคตรสุดยอด ไปเรียบร้อยครับ มาอีกหนึ่งขั้นนะครับ ผมมายืนอยู่นี่ผมสังเกตเห็นว่า รถโรงโม่นี่ ฟูโซ่สิหลายนะครับฟูโซ่สิหลาย หรือ ฟูโซ่แห้งกลัวบ่นะ <laughs> เอ้า ผมมั่นใจครับพี่น้องแต่ว่าเห็นมันใส่ฟูโซ่หลายขั้นนะครับ โอ้เบิร์นขึ้นมาครับ เป็นบรรยากาศที่งามนะครับพี่น้อง เบิ่งอีกจะขั้นหนึ่งนะครับพี่น้องเนาะ ในการบืนนะครับขั้นนี้อยากเอียงๆในยังหน่อย <laughs> สงสัยสินักข่างขวา ขอตรวจขออภัยนะครับในบางเทื่อนะครับพี่น้องผู้ลางคนก็บอกไว้ให้อยากให้เว้า ภาษากลางแนวสันเบิ่งฟังบ่ฮู้เรื่องนะครับสิพยายามนะครับพี่น้องสิพยายามพูดไทยนะครับ <laughs> เอาก็ว่ากันไปเลยพี่น้องเลยวันซีเรียสนะครับพี่น้องมาเยี่ยมยามตามข่าวนะครับไม่เบิ่งซื่อมาโรงโม่เขาเฮ็ดอีหยังจังไดแน่นะครับ การ เบือนบ่อแต่ละเทื่อนี่ป๊อดดิโต สุดยอดสุดยอด ไปเรียบร้อยนะครับ นี่แหละคือชีวิตรถโรงโม่นะครับพี่น้อง ใส่หลายๆแบบนี้นะครับป้าดคันมันรถผมนี่คือจะบ่ได้ดอกนะ เอาเดี๋ยวสิพาพี่น้องลงไปเบิ่งข้างล่างนะครับพี่น้องสิพาไป ตอนนี้ขึ้นถึงรถแล้วนะครับพี่น้องขึ้นถึงรถ10 ล้อมานำน้องไส้เพิ่นนะครับ จอดข้างทางซะก่อนให้รถเขาเจ้าขึ้นมาก่อนนะครับ รถเขาเจ้าหนักว่าซั่น ใส่นี่ประมาณจักตัน
ประมาณ45 46ตันครับน้ำหนักรวม
ปาด รถก็สิอยู่ว่าง8-9 ตัน
รถประมาณ13 12ตัน
ถึงอยู่บ่โอ้ถึงแล้วถึงกระบะเนาะ
เครื่องครับ แม่นครับ
ถึงกระบะพร้อมเอ้า
ว่าพ่อใหญ่นี่สิประมาณ54 55น้ำหนักรวม
ปาด 55 ตัน40 ตัน คูณ20 บาท
ตกเที่ยวละ 700กว่า
ก็ เราจะไม่ได้900เห็นบ่นี่
จังหวะเลย
<laughs> โอ้ก็พอเอามื้อนึงได้จักเที่ยวบ่นี่กะว่า
อันนี้ก็ประมาณ8-9เที่ยวนะ
8-9 เที่ยว โอ้ เอาเขาอยู่นะครับพี่น้อง นี่นั่งทั้งรถ10 ล้อเด้นะครับนี่ตัวนี้ต้องรถ10 ล้อนี่เอามาให้น้องไส้นะครับ นี่ ครับนี่สติ๊กเกอร์นะครับพี่น้องอุบลดั้มซิ่งเฮานะครับเอามาให้น้องไส้โอ้ ทางลุงบอนะครับ เขาบ่เห็นทางยามมื้อแลงป่ะ
บ่ครับบ่ได้เฮ็ด
<laughs> นะครับนั่ง
แล้วแต่อารมณ์
เหลือแต่อารมณ์ดี นั่ง10 ล้อครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งกันรถแมคโครเครื่องนะครับเขาใส่รุ่นไหนกันเนี่ยนะครับ มาถึงบ่อแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ถึงบ่อแล้วนะครับเพราะว่าสิเป็นแคทนะครับ 330DL นะครับโอ้ใหญ่นะครับถือว่าใหญ่
กินเขาบ่ครับ
ฮะ
พากินเขา
<laughs> ผู้ใดบ่ทันเคยเห็นนะครับพี่น้อง บางคนก็สิเคยได้ยินแต่คำว่าโรงโม่นะครับโรงโม่จังสั่นโรงโม่จังซี่นะครับ ก่อนสิไปเป็นอยู่แปลวหินอยู่โรงโม่ก็ต้องมีบ่อหินนะครับ พูดนะครับ ตอนนี้น้องแม็กนะครับกำลังมาใส่หินนะครับ ครับ นี่330นะครับแคท 330B นะครับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นน้อยบ่มีเด้สำหรับในโรงโม่นะครับพี่น้อง รุ่นเก่าเขาก็ ถึงสิเป็นรุ่นเก่าแน่นะครับแต่ว่าก็คุณภาพเนี่ยโอ้ บ่ต้องห่วงนะครับ แจ่มนะครับ วันนี้ก็พาพี่น้องก็เบิ้งนะครับ จักตักหรอวะสองหรือสามหรอ <laughs> อ๋อนะครับ330นะครับรถขุดนะครับ30 ตันนะครับ30 ตันเนาะนะครับ ใส่หินก็เข้าไปหลาย หลายเติบนะครับประมาณ40 45 ตันมาสามหลักได้เบิ้ง ร่วมนะครับแล้วร่วมกับน้ำหนักรถนะครับ โอ้ แลนหินตันละ20 บาทนะครับ ดูเบิ้งรถขุดก่อนนะครับเบิ้งรถขุดก่อนนะครับ แล้วแต่คนขับรถหกล้อนะครับจะเข้ามองไหนก็เข้าเลยนะครับ นี่คือบ่อหินของโรงโม่นะครับ ซึ่ง หินนี่คือซีเมนต์ระเบิดเอา ขึ้นพูด อ๋อต้องขึ้นไปเบิ้งนะครับต้องขึ้นไปเบิ้ง ว่าเส้นไหนเส้นหลายปานใด สภาพก็ถือว่า ยังใช้ได้นะครับน่าสิเป็นรถเก่าญี่ปุ่นนะพี่น้อง แคท 330B นะครับ รุ่นนี้ก็ เป็นรุ่นเก่าแน่จังหน่อยนะครับแต่ว่าก็สภาพนี่โอ้นะครับคือจะประมูลมานะครับ หลังบุกี้ ข้างบุกี้นะครับ เชื่อมใบแท็กใส่ทั้งเบิดนะครับ เพื่อให้แข็งแรงทนทานขึ้นกว่าเก่านะครับ ทางคุณก็ได้เต็มเรียบร้อยนะครับ ไปแล้วนะครับ นี่ก็บ่อหินนะครับพี่น้องบ่อหินของโรโมหินศิลาเอกนะครับ บ่อหินเพิ่นนะครับ โอ้คนอยู่เบิดปีก็บ่เบิดนะครับ เบิดบ่อนี่ก็ไปขุดบ่อใหม่ มองนี่ก็เฮ็ดเป็นบ่อง เลี้ยงปลาไปซะแล้วบาดนี้ <laughs> ขอบคุณพี่น้องที่เขาเบิ่งนะครับในช่องอุบลดั้มซิ่งนะครับกระผมใจพี่น้องนะครับขอบคุณพี่น้องจากใจนะครับวันนี้พาพี่น้องก็เบิ่งโรงโม่นะครับ มาติดตามนะครับ รถแมคโครนะครับรุ่นใหญ่ๆนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่นะครับสำหรับบ้านเฮาแล้วถ้าขุดดินนะครับขุดดินธรรมดานี่ก็จะใส่อยู่แค่320นะครับพี่น้อง320 312 313นะครับ315บ่น่าจะเกินสำหรับแคทนะครับแต่ว่านี่โรงโม่นี่เพิ่นใส่330นะครับ ใส่นี่เต็มกล่องไปเลยนะครับบ่ต้องห่วงนะครับ ถึงแม้ว่าสิเก่านะครับพี่น้อง แต่ก็โอ้ เก่าซะเหลือเกินนะครับ เก่าก็เก่าซื่อๆดอกนะครับ คุณภาพยังใช้ได้ ฝากพี่น้องก็ติดตามนะครับในช่องอุบลดั้มซิ่งนะครับแล้วผมใจอีกนุ่มบุทรเด้อนะครับขอบคุณพี่น้องไว้ก่อนนะครับขอบคุณพี่น้องไว้ล่วงหน้านะครับกดติดตามกด subscribe นะครับพี่น้องกดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์คลิปให้นำเด้อนะครับเพราะได้เป็นกำลังอกกำลังใจนะครับหนึ่งการแชร์หนึ่งการไลค์นะครับคือหนึ่งกำลังใจของทีมงานนะครับพี่น้อง วันนี้เดินทางมาพี่ทางด้านอำเภอน้ำยืนนะครับผู้ใดจะมาซื้อหินกันนี่นะครับ โรงโม่หินนะครับศิลาเอกนะครับ อยู่อำเภอน้ำยืนเด้อนะครับพี่น้องเบอร์โทรเพิ่นผมก็บ่มีดอก <laughs> ถือว่าสภาพก็ยัง โอเคนะครับไปเบิ่งแท็กกัน แท็กก็ยังโอ้เต็มนะครับแท็กก็ยังเต็มนะครับช่วงล่างก็ยัง ถือว่ายังแน่นอยู่นะครับแต่ว่าน้ำมันเยิ้มจังหน่อยนะครับมีเจลบีเยิ้มมีน้ำมันเยิ้มก็ตามสภาพรถอยู่โรงโม่เนาะพี่น้องเนาะ ปวดเครื่องหลังรถอีก รุ่นใหญ่ครับรุ่นใหญ่พี่น้องมื้อนี้นะครับ อีกตักหนึ่งสั่นวะ น้ำมันก็ว่าน่าสิเปลืองบ่ได้นะครับ เรียบร้อยได้ เรียบร้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งการออกโตเพิ่นก่อน ตอนนี้กำลังจัดระเบียบนะครับ จัดระเบียบในการใส่หินนะครับ ยกล้อซะเนาะ บ่ยกครับ <laughs> ขอบคุณพี่น้องนะครับที่มาเบิ่งนะครับในช่องอุบลดั้มซิ่งเด้อนะครับ ผู้ใดที่ท่านกดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมนำแน่นะครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่ที่โรงโม่หินศิลาเอกนะครับเดี๋ยวมื้อหน้าจังว่ากันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตอำลาพาจากพี่น้องซะก่อนนะครับกับโรงโม่หินศิลาเอกหินงามๆนะครับพี่น้องครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ